และอีกหนึ่งสูตรนะครับนั่นก็คือทานฟอร์มสูตร2ครับทานฟอร์มสูตร2เนี่ยถือว่าเป็นธาตุรองธาตุเสริมที่นำมาใช้กับไม้ยืนต้นนะครับในช่วงกลางถึงช่วงหลังของการเพปผูกนั่นก็คือช่วงที่ต้องการให้มันเกิดการแตกตาดอกนะครับเพื่อจะไม่ให้ดอกหลุดสะบัดร่วงง่ายนะครับต้องการให้มีผลดีนะครับสีสวยผิวใสนะครับส่วนประกอบที่สําคัญนะครับนั่นก็คือธาตุเหล็กนะครับซึ่งธาตุเหล็กเนี่ยเป็นองค์ประกอบสําคัญของพืชในการที่จะ สังเคราะห์แสงนะครับผลที่ได้จากการสังเคราะห์แสงนั่นก็คือกรดอะมิโนนะครับเอาไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของพืชน,นะครับธาตุเหล็กยังช่วยในเรื่องของระบบการหายใจของพืชอีกด้วยนะครับและธาตุรองธาตุเสริมที่อยู่ในทรานฟอร์มพัตตุสออีกหนึ่งตัวนั่นก็คือแมงคานีสนะครับเป็นธาตุเสริมที่เข้ามาช่วยกระตุ้นนะครับในกระบวนการสังเคราะห์แสงเหมือนเดิมนะครับแต่ตรงนี้จะเน้นในเรื่องของการแตกตัวของน้ำนะครับแสงกระทบมาที่คลอโรฟิลแล้วน้ําเกิดการแตกตัวนะครับก่อให้เกิดอะมิโนที่เอาไปใช้กับพืช นอกจากช่วยกระตุ้นในการแตกตัวของน้ําแล้วนะครับยังกระตุ้นในการทํางานของธาตุเหล็กและไนโตรเจนอีกด้วยนะครับธาตุเสริมอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในรานฟอร์มพลัสสรงนะครับนั่นก็คือทองแดงนะครับถือว่าเป็นธาตุที่ทําให้เกิดสารสีเขียวหรือว่าคลอโรฟิลให้กับพืชนั่นเองนะครับช่วยกระบวนการหายใจของพืชก่อให้เกิดโปรตีนก่อให้เกิดการนําแป้งไปใช้มากขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังจะช่วยให้พืชของเรานะครับมีการทนทานต่อสภาวะอากาศอีกด้วย เสริมตัวต่อไปนะครับก็คือสังกสีนะครับจะไปกระตุ้นนะครับให้เกิดฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซินนะครับแล้วฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซินนะครับจะอยู่ตามปลายรากนะครับเรียกว่าเป็นฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโตเยื่ออ่อนของพืชนะครับเมื่อมีออกซินนะครับพืชก็จะมีการแตกยอดที่ดีแตกตาดอกที่ดีนะครับ เรียกว่าได้องค์ประกอบรวมทั้งในส่วนของใต้ดินก็คือในส่วนของรากนะครับในส่วนของยอดในส่วนของการแตกตาดอกครบเลยนะครับธาตุเสริมต,ตัวต่อไปที่อยากจะแนะนําให้เกษตรกร,กรได้รู้จักนะครับนั่นก็คือโบรอนครับเร่งการแตกตาดอกที่เยอะขึ้นนะครับทำให้เกิดการผรสมเกสรที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วเมื่อมีดอกเยอะดอกสมบูรณ์นะครับการหลุดสัดร่วงจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีธาตุรองธาตุเสริมที่ ส่งเสริมให้ดอกพืชของท่านนะครับขั้วเหนียวนะครับเพราะขั้วเหนียวก็เกิดผลดกนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับโบลอนนะครับยังเป็นตัวที่นําพาเอาสารอาหารนะครับเอาแป้งเอาน้ําตาลนะครับไปเก็บสะสมไว้ที่ลูกของผลไม้ด้วยนะครับทำให้ผลไม้ได้ขนาดได้ไซส์ได้น้ำหนัก ีดและก็ได้รสชาติที่ดีด้วยนะครับในทานฟอร์มพัทสุต2สองของเรานะครับยังมีสาหร่ายทะเลนะครับมาจากชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะครับซึ่งสาหร่ายทะเลตัวนี้นะครับมันจะช่วยให้พืชนะครับเกิดการนําสารอาหารไปใช้ได้ดีนะครับในสาหร่ายทะเลเองนะครับก็จะมีจุลินทรีนะครับกระตุ้นให้เกิดจุลินทรีย์ในดินมากขึ้นนะครับทีนี้ครับเนื่องจากในดินนะครับมันมีจุลินรียอยู่3าประเภทนะครับจุลินรีดีนะครับจุลินทรีย์ที่เป็นกลางนะครับแล้วก็จุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะครับ จุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยมีอยู่ประมาณ10%นะครับจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมีอยู่กัสิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนจุลินทรีย์ที่เป็นกลางเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์จุลินทรีย์ที่เป็นกลางแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับมันพร้อมจะแปรพักไปอยู่กับใครก็ได้ถ้าส่วนไหนมีมากกว่าสมมติถ้ามีจุลินทรีย์ไม่ดีมากกว่าจุลินทรีย์กลางเนี่ยก็จะไปอยู่เป็นพวกจุลินทรีย์ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าพืชของท่านได้รับจุลินทรีย์ดีจากสาหร่ายทะเลนะครับจุลินทรีย์กลาง80%นะครับก็จะมาเป็นพวกเดียวกับจุลินทรีย์ในพืชของท่านเมื่อพืชของท่านได้จุลินทรีย์ดีมากขึ้นนะครับจะทําให้พืชของท่านเนี่ยครับมีการเก็บเอาสารอาหารดูดกินเอาสารอาหารไปใช้ได้มากขึ้นนะครับผลสุดท้ายก็คือพืชเนี่ยจะอ้วนท้วนจเจริญสมบูรณ์นั่นเองครับ ฮอร์โมนตัวต่อไปนะครับพี่น้องเกษตรกร,ร,กรครับในท้องตลาดเนี่ยหายากมากๆนะครับนั่นก็คือไซโทไคนินครับจะทําให้เซลล์พืชของท่านนะครับมีการคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวชะลอการแก่ของเซลล์พืชของท่านได้นะครับผมยกตัวอย่างสมมุติถ้าท่านปลูกพริกอยู่นะครับท่านอาจจะเก็บเกี่ยวแค่ประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งก็หมดฤดูกาลแต่ถ้าเกิดท่านได้ใช้ทานฟอร์มพัสูตรสองที่มีไซโทไคนินตัวนี้อยู่ด้วยนะครับจะทําให้ท่านนะครับ เก็บผลผลิตจากพริกของท่านนะครับได้ยาวนานวันมากขึ้นนะครับเกิดจากการที่ไซโตครนินนะครับคงความเป็น,น,ปน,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 น ok หนุ่มเป็นสาวของเซลล์พืชได้นานขึ้นนอกจากคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเซลล์พืชแล้วนะครับช่วยปกป้องไม่ให้โดนทําลายด้วยและช่วยให้เกิดการแตกเซลล์ใหม่ได้มากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้น ok an แล้วนะครับยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการแตกดอก ของพืชมากขึ้นและดอกที่แตกออกมาเนี่ยครับเป็นดอกตัวเมียอีกด้วยนะครับจะทําให้ท่านเนี่ยครับได้เกิดการผสมเกรสรที่ดีได้ผล,ผลผลิตมากขึ้นในทานฟอร์มพลัสของเรานะครับยังใส่นวัตรกรรมร่วมด้วยนั่นก็คือในาธาตุรองในาธาตุเสริมนะครับซึ่งเป็นาธาตุที่มีโลหะ หลายๆอย่างอย่างเช่นทองแดงแมงกานิสสังกะสีนะครับซึ่งถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องจับตัวกันนะครับแล้วกลายเป็นตะกอนอยู่ตรงก้นขวดแต่ในทานสฟอร์มพัดของเรานะครับมีการนําเอานวัตกรรมเข้ามาร่วมด้วยเพื่อจะทําให้จุลธาตุเหล่านี้ครับไม่เกิดการจับตัวกันนะครับเรียกว่าเราใช้นวัตกรรมก็คือคีเลชันหรือว่าเอาคีเลตนะครับมาห่อหุ้มเอาไว้ท่านสามารถจะเก็บ ท่านฟอร์มพัทของเราไว้ได้นานมากๆโดยที่เวลาท่านเก็บไว้นานๆนะครับเปิดฝามาก็จะไม่มีกลิ่นโชยขึ้นมาหรือว่าจะไม่มีการเกิดขวดบวมไม่มีการเกิดฝาบวมนะครับเพราะว่ามันจะไม่ทําปฏิกิริยาเคมีไม่ทําให้เกิดแก๊สเกิด๊าซ์ใดๆนะครับเมื่อจะใช้นะครับท่านก็เอาทานฟอร์มพัทที่เป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะครับไปผสมลงในน้ำนะครับคลีเลตเนี่ยจะเกิดการแตกตัวสารอาหารก็พร้อมที่จะเอาไปทํางานนะครับคีเลตตัวนี้สามารถแตกตัวได้ในน้ําทุกๆระดับ PH ก็คือตั้งแต่กด3.5ไปจนถึงเป็นด่างระดับ9นะครับน้ำระดับไหนเรียกว่าสามารถจะช่วยให้เคเลตของเราเนี่ยแตกตัวได้เลยนี่คือเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ไม่มีอยู่ในตลาดบ้านเรานะครับท่านจะเจอได้เฉพาะในทานฟอร์มพลสเท่านั้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่ทําเกษตรมายาวนานนะครับท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่าบางครั้งบางทีเนี่ยพืชของท่านเองเนี่ยจะแสดงอาการจากการขาดธาตุรองขาดธาตุเสริมหรือแม้แต่การขาดธาตุหลักเนี่ยมันจะแส,แสดงออกมาเป็นอาการนะครับอาการที่สามารถจะเจอได้มีอะไรบ้างครับก็มีใบหงีบใบงอใบไหม้ใบเหลืองลูกร่วงดอกหลน่นผลแตกรสชาติไม่ดีสีผิวไม่ได้นะครับหรือออกผลผลิตให้ไม่ถูกต้องตรงตามฤดูกาลนี่คืออาการแสดงของพืช อาการเหล่านี้ครับเกิดจากการขาดธาตุรองธาตุเสริมทั้งสิ้นครับแต่เมื่อท่านได้นําเอาทานฟอร์มพัสดของเราไปใช้นะครับจบทุกอาการที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เลยครับแล้วท่านจะได้พืชผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับคุณภาพสูงได้น้ําหนักดีนะครับได้สีสันที่สวยงามเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะแนะนําให้พี่น้องเกษตรกรนะครับลองนำทานฟอร์มพัดไปใช้กับเลือกส่วนไร่นาของท่านนะครับแล้วท่านจะพบว่า ลดต้นทุนลงได้เยอะนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อีกด้วยก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าตัดสินใจมาเลือกใช้ทานฟอร์มพัดดูครับแล้วท่านจะติดใจไม่อยากจะไปใช้ยี่ห้อไหนอีกเลยครับ